อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะทุกคนอ่ะ
ไป
หน่วย survey มาแล้วครับวันนี้
แล้วเขาเขียนมัน
นี่
เอายืดยืดอะไร
วัด
ไอ้เนี่ยพอเราเลยโค้งมาจากมามองใช่ไหม โอ้โหแม่งเห็นตั้งแต่นู่นนั่นแหละไม่แต่ตรงนี้มันบางป้ายโอ้โหป้ายยาวโคตรมันเห็นร้างอยู่แต่ป้าป้ายเนี่ยเนี่ยช่วงป้ายอ่ะ ดูไอ้พวกต้นพวกนั้นเลยสามสี่ต้นนั่นเลย
เอาออกแล้วพี่
เออต้องโองเลย
ตัดเลย
พอมันเข้าโค้งตอนเรามองโค้งเรากำลังมองโค้งอยู่หันไปดูร้านแต่ต้นไม้บังหมดเลย
นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวตะเลิดยูเทิร์นอีก <laughs> ตายเลย
พอเลิกดูเธออีกเบรกไม่ทัน เพราะตอนโค้งเราดูแต่โค้งใช่ไหม
นั่นแหละ
พอพอพ้นโค้งมาจะดูหน่อยอ้าวโดนต้นไม้บังหมดเลย
ออกเลยไม่เป็นไรหรอก บดอัดครับรอบสามครับนี่เชฟรอบสามครับเพราะว่าเราลื้อมิกกันสองสามครั้งแล้ว เอ ทำงานข้างปั๊มน้ำมันคาเทคเลยครับวันนี้ สุดจัดครับ แหมลูกน้องผมทำงานเต็มที่เลยครับนี่ หน่วย survey ครับวันนี้ จัดเต็มครับ เอาให้ครบจบวันเดียวไปเลยครับพี่น้อง เสียโตจัดให้ครับ
เพราะว่าขาด
ก็หก
สาม
หกสามสี่ห้า
นี่
สามห้าศูนย์
เอา บดอัดก็บดไปครับ หน่วย survey ก็จัดไป
เดี๋ยวเบียร์จัดให้ เดี๋ยวต้องไปทำบ้านตรวจด้วยนะมาตรวจเองต้องไปบดอย่างนี้แหละ
จัดเต็มแล้วนะบานะบ้านกวดตรงไหนอีก
ปั๊มน้ำมันไง
อ๋อข้างปตทน่ะ
เออ
อ๋อ ไม่ธรรมดาครับ ต้องขอบคุณป๋าใหญ่ครับนี่ที่ให้โอกาสนะครับทีมงานป๋าเหลาครับนี่ จัดให้ครับจัดให้เต็มวันไปเลยพี่น้อง วันนี้ เอาให้เต็มที่ครับ นี่
ไปจัด
จัดเต็มแล้วบาเนาะ <laughs> โอ้ สั่นสะเทือนถึงนรกครับรถบดเรา ขับโดยสมหวังครับ โอ้อย่าชนกันเด้อ อย่าชนกันเด้อพี่น้อง ดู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 มันดูมันโอ้ ยอมใจครับ แหม สุดยอดครับ นี่แหละครับ กว่าจะ ทำนั่นทำนี่ได้นี่กว่าจะสร้างบ้านได้หรือว่าสร้าง ปั๊มน้ำมันทำอู่รถทำอะไรได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ก็เพราะว่าเราเอ่อถมถมดินแล้วสร้างเลยครับมันต้องบดอัดนะครับบดอัดชั้น ดินครับผมนะทุกท่าน เชฟ เราเก็บให้เนียนครับ ไม่เนียนเราไม่กลับครับวันนี้ มือเกตเราก็ สุดยอดครับ มือบดก็มือโปรครับ มือบดนี่สั่งมาจากชลบุรีเลยนะครับวันนี้ บินตรงมาเลยครับ งานสวยๆเนียนๆครับ แจ่มแล้วเสมอเลยครับ มันเป็นพื้นที่ก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเดมิรา <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้เป็น ดินนะครับผม พื้นที่ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ ถมสูงพอสมควรนะนู่นพื้นเก่าครับ อู้กว้างนะครับมาฝั่งนี้แล้วใหญ่ครับใหญ่มาก เหลือๆเลยครับ สบายเลย สุดยอดครับ
แลก
อ่ะ
ถ้าแลกกันเขาน่าจะโอเคเนี่ย
น่าจะโอเคอยู่ปะ
ถ้าแลกกัน
มาดูครับผลงานครับเสร็จแล้วครับพี่น้องแหม บดมาทั้งวันครับ โอ้ เป็นดินเหนียวนะครับทุกคน สวยงามเลยครับนี่ ป๋าทิมจัดให้ครับโอ้ ดูอะ แข็งปกครับ บดแทบไม่ลงอ่ะ มันดินมันเหนียวเลยครับ บดไปบดมามันละเอียดมันก็อยู่เลยครับ มันไม่ลงเลยแหละ ทีนี้รถ ก็พวกรถส่งปูนส่งไรก็เข้าได้สบายครับ ตอนมาเนี่ยโอ้เละ เป็นหลุมเป็นหลุมเลยแหละ เอฟ ซี นี่ ตอนนี้ก็เนียนๆเลยครับ จัดเนียนๆเลยดูว่าโอ้ นี่ ขอบฝั่งนี้ก็เต็มครับ เราปาดขอบให้เรียบร้อยครับเพราะว่า เอ่อกัน น้ำขังครับให้น้ำมันไหลออกได้ครับ ไม่ให้น้ำมันขังด้านข้างครับ นี่ สโลปขอบให้นิดนึงครับ นี่ สบายเลย เปลี่ยนเนาะป๋าเนาะ ให้ทางเข้าเนาะ
ไม่
เผื่อเขาให้ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
เป็นไรเราอยู่ข้างหน้าอยู่
เออ กลัวอะไร
เราอยู่ข้างหน้า ไม่เคย
สบายเลยเต็มเลย ตอนมาเมื่อเช้าหัว <laughs> เบี้ยว ปาดโอ้เสมอเลยทีนี้สวยเลยเนาะป๋าเนาะ
ไปเลย
แข็งปกเลยทีนี้ เหลือๆครับ ทางเข้าเรียบร้อยครับ นี่ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับ รับบดอัดทั่วประเทศครับผมนี่ขอแค่สั่งมาครับ ทีมงานปลาเหลาครับโอ้
ทีมงานใครวะ ป๋าเหลา
ปลาเหลาครับ ปลาเหลา จัดให้ครับเนียนๆเลยครับ ฝนจะมาแล้วครับทุกคนดูอะ มืดมาเลยครับนี่ตอนนี้ แต่เราก็เสร็จพอดีครับ ทำให้ทั้งวันเลยครับวันนี้ ถูกใจไหมป๋า
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะแจ่มเลย
หลังปีใหม่น่าจะได้ย้ายมา
เนาะ
ปีใหม่แต่ว่า จะ ขาย รถเกี่ยวไปก่อน
เนาะ เอาเงินก่อนสักปีก่อนเนาะป๋าเนาะ เราทำรอเลยใช่ไหม
ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
ทำโกดังรออู้กว่าจะทำเสร็จนี่นานเนี่ยเนาะป๋า เนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวป๋าแกจะย้ายลงกลึงย้ายอะไรมานี่เนาะใช่ไหม
เดือน เดือนน่าจะเสร็จ
เนาะ เสร็จเนาะ
เสร็จผมเสร็จ
จัดเต็มเลย
สร้างเป็นปีงั้นเลยค่าแรงกี่ล้าน
<laughs> เอาแค่นี้เลยครับเอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมต้องย้ายรถก่อนครับคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
จัดให้ครับ